สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมารีวิวโค้ชให้ดูกันอีกแล้วครับเป็นโค้ชที่น่าสนใจมากๆครับ Management Skill เนี่ย 830 ครับ เขาคือเอริคเทนฮากนะฮะ มาด้วยแผน 4-3-3 ครับ นี่ฮะคุมอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมบอกเลยว่าโหดมากๆครับ แผนนี้บุกดุสุดๆครับ มาดูแท็กติกของโค้ชกันบ้างครับ เน้นการครอบครองเกมนะฮะ ขึ้นบอลด้วยบอลสั้นแล้วก็โจมตีจากแดนข้าง ผู้เล่นมีอิสระในการยืนตำแหน่งครับ ส่วนเกมรับเนี่ยเข้าบอลแบบ front line pressure นะฮะเข้าบอลแบบถึงเนื้อถึงตัวครับ อีกกองหน้าอีกฝั่งหนึ่งได้บอลกองหลังเราก็บีบอย่างรวดเร็วครับ กดดันจากแดนกลางครับ แล้วก็การเข้าบอลเป็นแบบ aggressive นะฮะ เป็นแบบดุดันนะฮะ โอ้โห ทั้งเกมรุกปรับเป็นเกมรุกก็ดุครับ ปรับเป็นเกมรับก็ดุเหมือนเดิมครับ แต่ว่าค่าพลังในเกมรุกเกมรับเนี่ยที่ในเกมไม่ได้บอกไว้เนี่ยเดี๋ยวผมไปบอกกันในคลิปแล้วกันนะครับ มาดูนักเตะกันบ้างครับที่ผมใช้มีโรเบอร์สันครับ ฟานเบเกนบาวเออร์ ปีเตอร์เช็ค แล้วก็เฟอร์กิลฟานไดครับ แล้วก็ฮากิมมี่นักเตะก็หน้าตาคล้ายๆกับแผนอื่นๆนะฮะกองกลาง 3 คนครับเป็นโลธามาเทอุสวิเอล่าแล้วก็อันโตนิโอกองเต้นะฮะ ส่วนแนวรุก 3 คนครับมีอันซูฟาติ ฟานันโดตอเลสลีโอเนลเมสซี่บอกเลยครับ 3 คนนี้ยืนแบบนี้โหดมากๆแน่นอนครับ แล้วก็ตัวสำรองหน้าตาประมาณนี้ครับ มีทั้งโรนัลโด เอ็มบัปเป้ อินซากี้ มัตไทเดลิก แฟรงกี้เดยอง อะไรพวกนี้โอ้โห มีเยอะเลยฮะ แผนแล้วก็นักเตะก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อมาฮะเรามาดูกันในการเล่นเลยดีกว่าครับ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับ โอ้โห บอกได้เลยครับ ในชีวิตจริงเนี่ย โอ้โห ฟอร์มร้อนแรงมากครับ ในศึก UCL นี่ยังเดือดอย่างโหดนะฮะ บอกเพื่อนๆได้คำเดียวว่าแผนนี้มันบุกดุครับ แล้วก็ ในการเล่นเนี่ยก็เล่นรับก็ดุด้วยนะ มันไม่รับไม่ได้แบบหลุดหลวมอะไรขนาดนั้นนะ รับก็ค่อนข้างทำได้ดีครับ แล้วก็เกมบุกนี่บอกได้เลยครับ 3 ทาง 4 ทาง 5 ทางอะไรบุกไปเถอะครับเพราะว่าแผนหน้า 3 นี่คือแผนที่บุกได้โหดมากๆอยู่แล้วครับ โอ้โหลองเป็นลองแค่หน้า 4 เท่านั้นเลยฮะ <laughs> หน้า 3 นี่ก็บุกโหดแล้วครับเปิดมั่งคอสมั่งทำชิ่งมั่งแทงทะลุช่องอะไรเนี่ยทำได้หมดครับ หน้า 3 แบบนี้ครับ โอ้โห พูดถึงหลักการแบบนี้ครับ แต่ว่าแผน 4-3-3 เนี่ย ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครนิยมเล่นมากสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดหรือว่ายังไม่เจอแผนของเอริค เทนฮากครับ ถ้าเจอแผนนี้แล้วเล่นเข้ามือนี่โอ้โหผมบอกได้เลยว่าโหดอยู่นะโหดโหดเดือดๆเลยครับ เพราะในชีวิตจริงของโค้ชคนนี้ครับแทบจะเล่นตำราเดียวกับเป๊ปกัวเดียล่าเลยนะฮะถ้าเจอกับแมนซิตี้อาจจะเจอกับแมนซิตี้เนี่ยคงสนุกครับเพราะว่าโค้ชคนนี้เนี่ยโอ้โหเล่นคล้ายๆกับเป๊ปกัวเดียล่าเลยฮะตำราเดียวกันเลยครับก็ใครเคยเล่นเป๊ปก็น่าจะเล่นโค้ชคนนี้ได้ไม่ยากครับเล่นได้เข้ามือค่อนข้างง่ายมากๆเลยครับ ต่อมาฮะเรามาดูด้านเกมรุกของแผนนี้กันบ้างดีกว่าฮะเกมรุกเนี่ยเน้นการครอบครองเกมครับขึ้นบอลด้วยบอลสั้นๆครับพื้นที่การโจมตีครับเน้นจากแดนข้างนะฮะแต่ว่าตรงกลางก็บุกได้นะฮะวิธีการง่ายๆเลยครับในการบุกนะคือให้กองกลางอ่ะจ่ายออกด้านข้างนะอย่างให้กองเต้จ่ายออกมาเมสซี่อะไรเงี้ยแล้วเมสซี่ตบกลับเข้ามาตรงกลางให้เฟอร์นันโดตอเรสพลิกยิงก็ได้ครับใครสายพลิกก็สามารถเล่นแผนนี้ได้ครับหรือว่าไม่ใช่สายพลิกเนี่ยก็ให้ตัวเปิดบอลแม่นๆครับขึ้นไปครับอย่างผมมีฮาคิมี่ก็ให้ฮาคิมี่ขึ้นไปแล้วเปิดบอลให้เฟอร์นันโดตอเรสมงอะไรอย่างงี้ฮะก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าแผนเนี่ยมันออกมาด้านข้างซะเยอะครับเป็นนักเตะ 2-3 คนนะออกมาด้านข้างมาช่วยกันได้ค่อนข้างดีนะฮะโจมตีจากแดนข้างครับแล้วก็การเล่นเกมรับของแผนนี้ครับ เป็นแบบ front line pressure ครับอีกฝั่งหนึ่งได้บอลเนี่ยกองหลังเราเข้าแบบตะลุมบอลเลยฮะ <laughs> เข้าอย่างรวดเร็วครับอีกฝั่งหนึ่งได้บอลเนี่ยกองหลังเราจะประกบติดเลยครับเดี๋ยวคอยดูในเกมนี้ก็ได้ครับเกมรับเนี่ยบอกได้เลยครับรับดุดุโหดๆเข้าบอลแบบ aggressive ครับเป็นแบบดุดันด้วยครับกดดันจากแดนกลางนะฮะเป็นการกดดันที่ค่อนข้างดีมากๆครับดูว่าฟอร์นันโด ตอเรสพลิกแล้วยิงโอ้ก็ออกไปครับจังหวะนี้ สุดท้ายครับผู้เล่นมีอิสระในการยืนตำแหน่งนะฮะแผนนี้ถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้าง บุกแล้วก็โจมตีอีกฝั่งหนึ่งได้โหดมากๆครับแล้วก็เกมรับนี่ก็ พอทำได้นะเกมรับก็ไม่ได้หลุดไม่ได้ร่วมจนมากจนเกินไปนะเป็นแผน 4-3-3 ที่ค่อนข้างน่าเล่นเลยครับโค้ชแค่ 19,600 GP เท่านั้นนะ Management Skill ตั้ง 830 ครับถือว่าใครชอบเล่นแผน 4-3-3 เนี่ยก็ลองนำมาเล่นกันดูได้นะฮะจะไปแพ้ทางก็แผน 4-2-2-2 อะไรพันนี้หรือว่า 4-4-2 อะไรเงี้ยแพ้ทางนิดๆหน่อยๆครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับแทงบอลให้ฟอร์นันโดตอเรสวิ่งก็เรียบร้อยครับแทงทะลุช่องแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วฟอร์นันโดตอเรสเก่งอยู่แล้วครับผ่าช่องแบบนี้ดูอะโอ้วิ่งแซงเฉยเลยครับฟอร์นันโดตอเรสยิงเข้าไปโล่งๆก็เรียบร้อยครับ นี่ฮะค่าพลังต่างๆที่เกมไม่ได้บอกเนี่ยเดี๋ยวผมไปบอกในช่วงครึ่งหลังครับครึ่งแรกก็ดูช็อตสวยๆของฟอร์นันโดตอเรสก่อนครับนี่ฮะลูกนี้โอ้โหยิงอย่างสวยครับไม่มีตัวประกบแล้วครับยิง 1-1 กับผู้รักษาประตูเลยครับ นาทีที่40 กว่าแล้วนะ41 42อะไรแบบนี้ครับเอาฮะครึ่งแรกกำลังจะจบครับบอกได้เลยแผน 4-3-3 แผนนี้ครับรับไม่ได้แบบน่าเกลียดเลยนะรับค่อนข้างดีด้วยนะดูครับจังหวะโยนมาฮาคิมี่ก็มาดักบอลได้ครับนี่ฮะ บังคับกองหลังดีๆนิดนึงครับแล้วน่าจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ1-0ครับแล้วเดี๋ยวให้ดู stat นะฮะว่าแผนนี้มันเล่นค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ดูฮะอีกฝั่งหนึ่งมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับเรามีโอกาสยิงได้เยอะกว่าครับแต่ว่าครองบอลเนี่ยเราทำได้น้อยกว่านะฮะ เอาฮะแล้วเราครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนักเตะ super sub ลงไปนะฮะเปลี่ยนเป็นฟิลิปโปอิซากิลงไปแล้วกันนะฮะ ถือว่าน่าจะลงไปเปลี่ยนเกมฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนลงไปครับเดี๋ยวเปลี่ยนแน่ๆครับเปลี่ยนเอาเฟอร์นันโด ตอเรสออกนะฮะในช่วงครึ่งหลังครับเรามาดูในช่วงครึ่งหลังกันเลยดีกว่าฮะค่าพลังที่เกมไม่ได้บอกเนี่ยมีค่าพลัง Support Range ครับอยู่ที่1เต็ม10นะถ้าเกิดปรับเป็นเกมรุกเกมรับถ้าเราปรับเป็นเกมรับเนี่ยแผนนี้จะอยู่ที่2เต็ม10นะฮะค่า Support Range คือการยืนตำแหน่งของผู้เล่นของเราครับจะยืนใกล้ยืนไกลกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าพลังนี้นะครับ แผนนี้อยู่ที่1เต็ม10กับ2เต็ม10ถือว่าเข้ากับแท็กติกโค้ชได้ดีมากๆครับเพราะว่าการขึ้นบอลเนี่ยเน้นการจ่ายบอลสั้นๆนะแบบ ต่อบอลกันสั้นๆทำชิ่ง 1-2 อะไรเงี้ยแผนนี้ถนัดมากๆครับเพราะว่าค่าพลัง Support Range เนี่ยอยู่ที่1เต็ม10กับ2เต็ม10คือนักเตะจะยืนค่อนข้างใกล้ๆกันมากครับยืนใกล้กันมากๆเลยครับแผนนี้นะฮะ ต่อมาครับค่า Defensive Line ครับแผนนี้อยู่ที่9เต็ม10ในเกมรุกนะฮะส่วนเกมรับอยู่ที่8เต็ม10ครับค่าพลังนี้ครับเป็นค่าพลังการวิ่งถอยไปเล่นเกมรับของกองหลังของเรานะฮะแผนนี้จะไม่ได้ถอยเร็วนะฮะคล้ายๆกับแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับถอยค่อนข้างช้าๆนะคอยดักบอลคอยดักจังหวะนะฮะ ไม่ค่อยได้ถอยเร็วแล้วเข้าบอลหนักเข้าบอลหน่วงด้วยครับ สมมติอีกฝั่งหนึ่งจะสวนกลับเนี่ยกองหลังเราค่อยๆถอยนะแล้วอยู่ดีๆอีกฝั่งหนึ่งจ่ายบอลให้กองหน้าเนี่ย คือกองหน้าเนี่ยจะโดนกองหลังเราบี้เลยตั้งแต่ตอนครึ่งสนามหรือ ฝ่าครึ่งอะไรเงี้ยไม่สนใจฮะ <laughs> บี้เลยครับกองหลังขึ้นไปบี้เลยครับคือกองหลังเราเนี่ยจะเข้าบอลแบบประเภท front line pressure แล้วก็เข้าดุๆเลยครับถึงเนื้อถึงตัวแน่นอนครับก็ถือว่า เป็นค่าพลังที่เข้ากับแผนได้ค่อนข้างดีมากๆครับต่อมาฮะค่าพลังสุดท้ายค่า compactness นะฮะอยู่ที่7เต็ม10ในเกมรุกนะฮะแล้วก็เกมรับเนี่ยอยู่ที่8เต็ม10ครับ เป็นการกระจุกตัวของ ผู้เล่นของเรานะฮะการกระจุกตัวฮะถ้าค่าพลังอยู่ที่7หรือว่าอยู่ที่8หรือว่าอยู่ที่9อะไรเนี่ยก็ทำให้ นักเตะของเราครับกระจุกตัวได้ค่อนข้างเร็วมากๆครับสมมติอีกฝั่งหนึ่งได้บอลเนี่ยกองหลังเรากับกองกลางเนี่ยจะกระจุกตัวแย่งบอลได้ค่อนข้างดีครับมันเป็นเหมือนคล้ายๆแผนเป๊ปเลยครับเป็นการลุมแย่งบอลแบบรวดเร็วอะ <laughs> บอกได้เลยครับว่า โอ้โหแผนนี้มันสุดยอดครับเข้ากับแท็กติกของโค้ชได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็นักเตะที่เลือกมาก็เข้ากับแผนได้ดีครับแล้วอินซากี้ตีลังกายิงเข้าไปครับลูกนี้ครับโชว์เหนือครับ เปลี่ยนตัวลงมาแล้วตีลังกายิงเข้าไปเลยฮะโอ้โหสุดยอดครับฟิลิปโปอินซากี้โอ้โหค่าพลังที่ผมบอกไปครับค่อนข้างเข้ากับแผนนี้ได้ดีมากๆครับใครที่ เคยเล่นแผนของเป๊ปก็น่าจะเล่นแผนนี้ได้ค่อนข้าง ง่ายนะไม่ได้ยากจนเกินไปแน่นอนครับโอ้โหจังหวะนี้ตีลังกาสวยมากครับฟิลิปโปอิซากิโอ้โหยังเดือดลงมาก็เดือดเลยครับ โอ้ขึ้นนำแล้วครับ2-0ครับจากการโถมบุกนะฮะโถมบุกเข้าไปครับมีเท่าไหร่บุกเข้าไปยิงได้ไม่ได้ไม่สนครับบุกอย่างเดียว <laughs> เป็นแท็กติกของโค้ชคนนี้ครับโอ้โห เอริคเทนฮากก็โอ้โหฟอร์มกำลังร้อนแรงนะช่วงนี้แม่ใครที่มีแผนของโค้ชคนนี้ครับอย่าลืมมาเล่นกันด้วยครับหรือว่าใครยังไม่มีครับชอบเล่นสไตล์บุกแบบนี้ครับชอบเล่นแผน 4-3-3 เนี่ยก็สามารถซื้อโค้ชคนนี้มาเล่นได้นะบอกเลยว่า โหดมากๆอีกคนหนึ่งเลยครับโอ้โหเปิดจากแดนข้างแล้วยิงครับลูกนี้ เกือบได้ครับฮากิมมี่แต่ว่าแม่ยิงออกไปครับ แม่เป็นสไตล์ full back finisher ด้วยครับฮากิมมี่แล้วยิงออกไปเองครับอุ้ยถ้ายิงเข้านี่ก็ 3-0 นะ 3-0 ก็ปูนสวัสด์นอนได้เลยอะ นี่ฮะนาทีที่ 75 ครับเรามาดูกันในเกมบ้างดีกว่าฮะการเล่นการอ่านจังหวะควรทำยังไงครับแผนนี้ เกมบุกเนี่ยก็บุกจากแดนข้างก็ได้หรือว่าจะแทงทะลุช่องก็ได้นะฮะเป็นวิธีการที่เพื่อนๆน่าจะทำได้กันอยู่แล้วไม่ยากครับส่วนเกมรับก็พยายามบังคับกองหลังวิ่งถอยไปรับให้ดีๆนะฮะ เพราะว่ากองหลังเราเนี่ยมันจะขึ้นมาหน้าโดยอัตโนมัติเราพยายามบังคับให้มันวิ่งไล่แบบกองหลังดูฮะเนี่ยฮะ มาถึงก็แย่งเลยครับดูว่าฟานไดขึ้นไปแย่งเลยครับไม่สนครับนี่ฮะวีล่าลงมาช่วยรับอ่ะ <laughs> ต้องให้วีล่าเป็นกองกลางตัวรับลงมาช่วยคิดดูดิโอ้โหแผนนี้เป็นเข้าบอลดุจริงๆครับใครชอบเข้าบอลดูแบบนี้ครับแผนนี้ก็น่าสนใจมากๆครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยครับสามารถหาซื้อได้บ่อยๆนะมาค่อนข้างบ่อยอยู่นะที่ผมเคยเห็นเนี่ยมาค่อนข้างบ่อยครับใครที่ยังไม่มีครับสามารถไปหาซื้อกันได้นะฮะเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมบุกครับ แม่ใน UCL พี่แกก็โหดครับในชีวิตจริงก็โหดครับในเกมก็เดือดครับแล้วโอ้โหเวลาผ่านไปเกือบ90 นาทีแล้วครับตอนนี้ทดเวลา3 นาทีก็น่าจะจบไปด้วยสกอร์นี้ครับไม่น่าจะบุกแล้วทำประตูอะไรผมได้เพิ่มเติมแล้วจังหวะนี้เอ้าเมสซี่ขึ้นมายังไงเมสซี่จะผ่านไปก็ติดแล้วฮะจังหวะนี้อ้าวกองเต้ยังไงแล้วจบไปด้วยสกอร์นี้เลยครับ2-0ครับเดี๋ยวดู stat กัน ช่วงท้ายเกมนิดหนึ่งครับ แหมใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ